สวัสดีครับในเช้านี้นะครับก็จะ เชิญชวนพี่น้องนะครับมา เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับข่าวดีนะครับ ที่สองในวันนี้นะครับก็คือข่าวดีบอกนะครับจงดู ลูกแกะของพระเจ้านะครับหรือว่าจงดูพระเมษโปดกของ พระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสียนะครับ ในยอห์นบทที่1นะครับข้อ1ถึง18จะพูดถึงพระเจ้านะครับ ได้เสด็จมา บังเกิดในโลกนี้นะครับโดยใช้พระนามที่เรียกพระองค์ว่าพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูคือพระเจ้า และทรงเป็นพระวาทะ ที่เป็น เขาเรียกว่าคำพูดของพระเจ้าที่ได้กลายมาเป็นความจริงสำเร็จเป็นความจริงนะครับ จุดประสงค์ที่พระองค์เข้ามาในโลกนี้นะครับเพื่อที่จะ สำแดงความเป็นพระเจ้าให้ทุกคนได้รู้และ ได้สำแดงแผนการของพระเจ้าแห่งการไถ่บาปนะครับบนไม้กางเขนให้มนุษย์ทุกคนได้รู้และได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์นะครับผู้ใดที่เชื่อวางใจในพระองค์ได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อมาครับในยอห์นบทที่1นะครับข้อที่19นะครับจนถึงข้อที่29นะครับ ได้บอกว่า นี่เป็นถ้อยคำของยอห์นคือเมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิตและพวกเลวี <coughs> จากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่า ท่านคือผู้ใดท่านได้ยอมรับท่านไม่ได้ปฏิเสธคือได้ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์เขาทั้งหลายจึงถามท่านว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครเล่า ท่านเป็นเอลียาหรือท่านตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียาท่านเป็นผู้เผยพระวจนะนั้นหรือ และท่านก็ตอบว่าไม่ได้ไม่ใช่ คนเหล่านั้นจึงถามว่า ท่านเป็นใครขอให้เราได้รับคำตอบเพื่อจะได้ไปบอกผู้ที่ใช้เรามา ท่านกล่าวว่าท่านเป็นใครท่านตอบว่า เราเป็นเสียงของผู้ประกาศ ในถิ่นทุรกันดารว่าจงทำพระ มันคาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ ได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายผู้ที่ ฟาริสีส่งไปนั้นเขาเหล่านั้นก็ได้ถามท่านว่าถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์หรือเอลียาหรือผู้เผยพระวจนะแล้ว ท่านทำไมจึงต้องมาทำพิธีบัพติศมายอห์นได้ตอบเขาเหล่านั้นว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่มีพระองค์หนึ่งซึ่งประทับอยู่ในหมู่พวกท่านนั้นท่านไม่รู้จักพระองค์นั้นแหละมาและภายหลังข้าพเจ้าแม้สายรัดฉลองพระบาทของพระองค์ ข้าพเจ้าก็ไม่ควรบังควรที่จะแก้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานีฟากแม่น้ำ จอร์แดนข้างตะวันออกอันเป็นที่ซึ่งยอห์นกำลังให้บัพติศมาอยู่ เพราะครับนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับยอห์นคือผู้ที่พระคัมภีร์ได้ทำนายว่า ท่านเป็นผู้เตรียมทางของพระเจ้านะครับหรือว่าถ้าในอิสยาห์บทที่40ข้อ3นะครับพระองค์เป็นเสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารนะครับและในมาระคีบทที่4ข้อ5นะครับจะพูดถึง ยอห์นนะครับคือทูตของพระเจ้านะครับที่จะมาเตรียมทาง ให้ทุกคนรับเสด็จ พระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ ยอห์นนะครับก็ได้บอกกับ สาวกของพวกฟาริสีนะครับที่ส่งไปบอกว่ายอห์นนี้เป็นใครทำไมต้องให้รับบัพติศมานะครับยอห์นก็บอกว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่เอลียาและข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้เผยชนะในอดีตที่ตายแล้วเป็นฟื้นขึ้นมาอีกแต่ข้าพเจ้าเป็นผู้เผยชนะพิเศษที่มาทำงานเฉพาะกิจคือการเตรียมทางและให้ทุกคนรู้จักพระเมสสิยานะครับนั่นคือความหมายที่ยอห์นกำลังบอกนะครับและพวกเขาก็ <coughs> กลับไป ยอห์นให้บัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดนนะครับในข้อที่29 <coughs> อีกวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้นยอห์นได้เห็นพระเยซูเสด็จมาทางท่านท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสียพระองค์นี่แหละที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่าภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมาเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้าข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้จักพระองค์แต่เพื่อให้พระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่พวกอิสราเอลข้าพเจ้าจึงได้มาให้บัพติศมาด้วยน้ำและยอห์นกล่าวเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณเหมือน ถ้าข้าพเจ้าได้เห็นพระวิญญาณเหมือนนกพิราบเสด็จลงมาจากสวรรค์และสถิตอยู่บนพระองค์ ข้าพระองค์เองก็ไม่รู้จักพระองค์แต่เพื่อให้ข้าพเจ้าได้บัพติศมาด้วยน้ำได้ตรัสว่าเมื่อเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาสถิตอยู่บนผู้ใดผู้นั้นแหละเป็นผู้ให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วและได้เป็นพยานว่าพระองค์นี่แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นนะครับ ยอห์นเป็นผู้เตรียมทางให้กับพระเยซูคริสต์นะครับแต่ยอห์นก็ยังไม่เคยเห็นพระเยซูก็ยังไม่เคยเจอพระเยซูนะครับและ พระเจ้าทรงบอกกับยอห์นแจ้งกับยอห์นให้รู้ว่าพระเมสสิยา เป็นใครและจะรู้ว่าผู้นั้นคือพระเมสสิยาได้อย่างไรก็คือเมื่อท่านรับบัพติศมา ให้คนแล้วคนเล่านะครับคนในอิสราเอลนะครับและจะมีบุคคลผู้หนึ่ง ที่รับบัพติศมาแล้วจะมีสัญลักษณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ดุจนกพิราบนะครับมาเกาะที่บ่า ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูในมัทธิวบทที่3ข้อ16 17เมื่อพระเยซูทรงรับบัพติศมา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ดุจนกพิราบนะครับมาเกาะที่บ่าของพระองค์และมีเสียงจากฟ้าสวรรค์บอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิดพี่น้องครับ และยอห์นก็ได้เห็นและก็ได้ทราบแล้วและได้เห็นประจักษ์แก่ตาแล้วว่าองค์พระเยซูคริสต์ ที่ท่านให้บัพติศมา และพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับท่านโดยนกพิราบนั้น คือพระเยซูเป็นความจริงแล้วสำเร็จแล้ว และวันที่ท่านรอคอยก็ได้ ถึงแล้วพี่น้องครับและยอห์นจึงชี้ให้ทุกคนบอกว่าจงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระเมสสิยาองค์นี้แหละ คือลูกแกะ ที่ในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะครับโดยเฉพาะในพระธรรมเลวีนิติจะมีการถวายเครื่องบูชาเป็นวัวเป็นแกะเป็นแพะนะครับเขาจะเอาแกะมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วางมือบนหัวแกะนั้นแล้วก็สารภาพบาปให้ตกอยู่บนแกะตัวนั้นแกะตัวนั้น นะครับก็คือภาพขององค์พระเยซูคริสต์ที่จะรับความผิดบาปของเราทุกคน นะครับยอห์นบอกว่า จงดูพระเมสสโปดกผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระเมสสโปดกคือพระเยซู พระองค์จะต้องตายบนไม้กางเขนเพื่อที่จะรับความผิดบาปของโลกคือของคุณของผมของทุกคนในโลกนี้ เพราะว่าอะไรครับ การกระทำของมนุษย์ไม่สามารถชำระความบาปของมนุษย์ได้การกระทำของมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำให้มนุษย์หลุดรอดพ้นจากความบาปได้ศาสนาช่วยมนุษย์ไม่ได้พิธีกรรมใดๆก็ช่วยมนุษย์ไม่ได้แม้การรับบัพติศมาก็ล้างบาปไม่ได้แต่แค่เป็นภาพนะครับเล็งถึงการไถ่บาปของพระเยซูเท่านั้นเองพี่น้องครับ วันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดพระเยซูคริสต์เป็นใครท่านรู้หรือยัง พระเยซูคริสต์คือพระเจ้าที่สร้างโลก พระองค์คือพระวาทะที่มาตามพระสัญญาตามคำสัญญาตามคำพูดของพระเจ้ามาเป็นความจริงแล้ว และพระองค์คือพระเมสสโปดก ที่จะมารับความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน จุดประสงค์ที่พระเจ้าเขียนพระคัมภีร์ขึ้นมาเพื่อจะให้เราเข้าใจการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน พี่น้องครับวันนี้ท่านพร้อมที่จะให้พระเยซูคริสต์ไถ่บาปท่านหรือยังท่านพร้อมที่จะรับการอภัยโทษบาปจากพระเยซูคริสต์หรือยัง เมื่อท่านได้รับการอภัยโทษบาปจากพระเยซูท่านไม่ต้องตกนรกท่านไม่ต้องไปชดใช้เวรกรรมท่านไม่ต้องถูกพิพากษา ท่านได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องชอบธรรม ถ้าเราจะไปสวรรค์เราจะต้องไม่มีบาปเลย นะครับเพราะฉะนั้น วิธีเดียวที่จะชำระความผิดบาปของมนุษย์ได้ก็คือให้พระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนชำระความผิดบาปให้กับเรา พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้กับท่านนะครับที่จะสำนึกผิดบาป ยอมรับความจริงครับ ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ทุกศาสนามีเจตนาที่จะให้มนุษย์บริสุทธิ์ เพื่อที่จะไม่มีมลทินบาปเพื่อจะไม่ต้องตกนรกเพื่อจะไม่ต้องถูกพิพากษาแต่ไม่มีใครทำดีได้ทุกวันไม่มีใครทำดีได้ทุกชั่วโมงและไม่มีใครทำดีครบถ้วนได้ 100% นะครับเพราะฉะนั้น พระเยซูคริสต์ผู้เดียวที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ เป็นทางเดียวที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ที่จะให้มนุษย์หลุดรอดพ้นจากความบาป และเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้ายอมรับได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พระเยซูคริสต์พร้อมที่จะอภัยบาปท่าน ท่านพร้อมที่จะรับการอภัยหรือยังถ้าท่านสำนึกผิดบาปและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ที่ตายเพื่อบาปของท่านบนไม้กางเขน และฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่3 พระองค์พร้อมที่จะอภัยความผิดบาปให้กับท่าน พร้อมที่จะชำระความผิดบาปให้กับท่าน นะครับ พระเยซูผู้เดียวที่สามารถอภัยความผิดบาปได้ มาระโกบทที่2ข้อ5นะครับ เมื่อพระเยซูรักษาคนง่อยแล้วบอกว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว พวกฟาริสีพวกผู้นำศาสนาก็โกรธและหาว่าพระเยซูหมิ่นประมาทพระเจ้า และได้กล่าวว่าใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้น พระเยซูบอกว่าเรานี่แหละคือพระเจ้าที่สามารถอภัยบาปได้พี่น้องครับ พระเยซูพูดอย่างนี้ก็มีเหตุผลสองอย่าง หนึ่งพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆจึงสามารถพูดได้ อภัยให้ได้ สองพระเยซูโกหก พี่น้องครับถ้าพระเยซูโกหก คนปัจจุบันนี้เขาเชื่อทำไม เขาเชื่อแล้วเขาจะมีประโยชน์อะไร ก็แค่คนโง่คนหนึ่ง ที่พูดโกหกมันจะมีประโยชน์อะไร แต่พระเยซูคริสต์อภัยได้จริงๆและอภัยบาปแล้วอย่างสิ้นเชิงพี่น้องครับวันนี้ ท่าน ต้องรู้จักพระเยซูคริสต์คือใคร และต้องรับการอภัยโทษบาป วันนี้ยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นพี่น้องครับวันนี้พระเยซูมาเพื่อกู้เรามาเพื่อไถ่เรามาเพื่อช่วยเราให้รอด เราจะรับหรือไม่รับเป็นสิทธิของเราแต่เราต้องรับผิดชอบ ชีวิตของเราเองวันหนึ่งเราต้องถูกพิพากษาเราต้องตกนรก เราต้องรับผิดชอบ ตัวเราเองนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับถ้าท่านเต็มใจที่จะเชื่อพระเยซูและเชิญพระเยซูเข้ามาสู่ชีวิตของท่านท่านก็สามารถอธิษฐานได้เดี๋ยวนี้ นะครับสามารถอธิษฐานตามอาจารย์ได้เลยนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกสำนึกว่าตัวเองเป็นคนบาป และรู้ว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือพระเมสสโปดก ลูกแกะ ผู้เป็นเครื่องบูชารับบาปของมนุษย์ทุกคน รวมทั้งบาปของข้าพเจ้าด้วย วันนี้ข้าพเจ้าขอเปิดใจ เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ รับการไถ่บาปบนไม้กางเขนนั้น และเชิญพระองค์เข้ามาอยู่ในใจของข้าพเจ้า โดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับตราในชีวิต และทรงจดชื่อของข้าพเจ้าไว้ ในหนังสือชีวิตของพระองค์ ในสวรรค์ด้วย ลูกขออธิษฐานด้วยความเชื่อ ด้วยความจริงใจ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ถ้าท่านอธิษฐานด้วยใจจริงด้วยความเชื่อจริงๆ ท่านได้รับการอภัยโทษบาปแล้วและท่านเป็นบุตรของพระเจ้าได้รับสิทธิเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์และพระองค์ทรงอภัยบาปของเราอย่าง สิ้นเชิงแล้ว วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ ถ้าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์ก็ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้เลยนะครับ